วันนี้เราก็จะมาบอก สิ่งที่เราจะได้จากการกินชาบูบุฟเฟ่นะครับนี่อันนี้ก็เป็นไขมันที่เราตักจากถ้วยนี้ออกมา ถ้วยตักมันนะครับและนี่ก็เป็นร้านโมโม่นะครับ ผมจะให้ดูว่าถ้าเกิดเราซดน้ำซุปเข้าไปโดยที่เราไม่เคลียร์ไขมันออกแล้วจากที่เรากินเนี่ยเราก็เติมน้ำซุปเข้าไปแล้วเราก็ตักซุปกินเติมเติมกินโดยที่เราไม่เคลียร์ไขมันเลยนะครับ สิ่งเหล่านี้ จะไปอยู่ในร่างกายเรานะ ผมจะเอา น้ำแข็งนะครับ แล้วก็ ใส่เข้าไปในไขมันที่เราวางเอาไว้ เสร็จแล้วเราจะมาดูนะหลังจากที่มันเย็นตัวลงนะครับ ความน่ากลัวของการกินชาบูโดยที่เราไม่มีความรู้นะครับ จะทำให้เราเนี่ยอ้วนเร็วแล้วก็สุขภาพไม่ดีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันเป็นยังไง <coughs> และนี่ก็สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ หลังจากที่เรา เอาไขมันเนี่ยที่เรากินนะครับ แล้วเราก็ตักออกจากถ้วยของ ที่ตักเขาเนี่ยนะผมจะให้ดูว่า มันเยอะแค่ไหนถ้าเราไม่เคลียร์มันออกแล้วเราก็กินเข้าไปโดยที่เราไม่ได้ใส่ใจนะครับ ที่ผมทำให้ดูเนี่ยเป็นเพราะว่า อยากให้ทุกคนใส่ใจเวลาที่เรากินนะครับ มันไม่น้อยนะดูดิ มันไม่น้อยจริงๆ
ใส่ใจได้แค่มอง
อย่าลืมล่ะ ตักออกทุกครั้ง